อ้าวทำไมช่อง3ล่มเหรอคะ
ฮะ อะไร
ออนทีวีพี่มันมีปัญหาอยู่ตอนเนี้ย
อะไรไม่เกี่ยวเราใช่ไหม
ไม่เกี่ยวของเราออนไลน์ปกติ
อ๋อ
อ๋อทีวีมีปัญหาอยู่เหรอคะแล้วทีวีเป็นอะไรอยู่เหรอคะตอนนี้
ฮะ อ๋อท่านผู้ชมบอกเข้ามาเหรอ
ใช่ค่ะ
เอาบางคนบอกเสียงหาย
เนี่ยน้องไบร์ทเป็นอย่างเงี้ย
อ๋อตอนนี้ขึ้นอย่างนี้อยู่
อ๋อ
อันนี้สัญญาณทีวี
อ่า
อาจจะเทวดาลง
ฮะ อ๋อเทวดา
ฮะ มีเทวดาอะไรเหรอ ช่องสามโดนแล้ว อะไร ฮะ อ้าวนั่นท่านผู้ชม เอากลายเป็นประเด็นขึ้นมาเลย ใครแกล้งไม่มีหรอกมันเป็นความขัดข้องทางเทคนิค ใช่ไหม
บอกในไลฟ์อะไม่มีปัญหาแต่ว่าถ้าผ่านทีวีจะขึ้นแบบนี้ใช่ไหมคะ
อืม อัตกี้หลังรายการเหรอ เพิ่งเป็นใช่ไหม
เป็นเมื่อไหร่คะ
เทวดาสั่งไม่มี
คุณผู้ชมบอกโดนเทวดา
ไม่มีทางผมมีความมั่นใจ
เพราะว่าเรามี มิน่าเราก็เลยยังอยู่ไงคะ
ผมมีความมั่น
ออนไลน์ไม่โดนอะไร
ขลังมากจะบอกให้ ไม่ต้องแพนกล้องตาม ขลังมาก
เรามียันหมูเด้ง มันสะท้อนไฟนิดนึงค่ะ
มันอาจจะสะท้อนนิดหน่อยนี่เป็นทองนะน้อง
ค่ะ
เห็นไหม เขาทำมาอย่างสวยงามเลยนะ เห็นไหม นี่
เรามียันหมูเด้ง
<laughs> ไหนน้องดูสิ
ไหนลองวาง
มันสะท้อนนิดหน่อย
นี่เดี๋ยวขยับได้ค่ะ
น้องอธิบายซิเป็นยังไง
ยันหมูเด้งเนี่ยเหรอคะ
อันนี้ได้มาจากเรือนจำกลางชลบุรี
ใช่ค่ะนี่เป็น
ทางราชทัณฑ์เขากำลังจะจัดนิทรรศการผลิตภัณฑ์ราชทัณฑ์ปีหน้า
ค่ะ
แล้วก็เลยมาบอกกล่าวกันนี่เป็นงานที่ผมรอคอยกับการที่จะไปจับจ่ายเลยนะ
ใช่ค่ะสนับสนุนผู้ต้องขังนี่เป็นผลงานของผู้ต้องขัง
อาจจากฝีไม้ลายมือเพื่อเป็นการฝึกอาชีพของบรรดาผู้ต้องขังเนี่ยจริงๆนะ
ค่ะ
นี่เป็นตัวอย่างฝีมือดีไหม
งานละเอียดนี่
แล้วบอกท่านผู้ชม ว่า เด่งจังสรนัง คัจฉามิ
ข้าพเจ้าขอยึดถือหมูเด้งเป็นที่พึ่งที่ระลึก
อันนี้เป็นคำแปลเลย
ค่ะ
ใช่ไหม
มาจากพุทธังสรณังคัจฉามิ
เด้งจังสรนังคัจฉามิ ทุติยัมปิเด้งจังสรนังคัจฉามิตติยัมปิเด้งจังสรนังคัจฉามิ ครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองครั้งที่สามเลย
ค่ะ
มีความศักดิ์สิทธิ์ ให้ เดี๋ยวต้องจัดเวรยามเฝ้านะ นี่จะต้องประจำอยู่นี่เลย
มาแล้วช่อง3
มาแล้วเห็นไหม ได้พูด
สวดปุ๊บ
บริกรรมไปแป๊บเดียวมาแล้ว
สวดปุ๊บมาเลย
<laughs> เด้งจัง
กี่บาท อันนี้เขาขายกี่บาทนะคะ เดี๋ยวคุณผู้ชมจะได้ไปซื้อ
ไม่รู้ ไม่รู้ ไม่รู้
มีราคาอยู่อะค่ะ
ไม่เป็นไรไม่มี เนี่ย เรือนจำกลางชลบุรี กระจกปิดทองรูปหมูเด้งรายละเอียดทองแท้ 20-25 ซม.เซนติเมตร นี่ พูดเล่นที่ไหนเห็นไหมน้อง
อืม
เดี๋ยวจะว่าต่อแล้ว